สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับอินเดอร์อีกหนึ่งคลิปค่ะ เราไปเจอคลิปของฟรีนและเบกกี้นะคะ ที่ไปออกรายการซุปตาพารวยเนาะเขาไปจัดดอกไม้กันใช่ไหม
เป็นคลิป ปีที่แล้วใช่
เออตั้งแต่ปีที่แล้ว แต่เรายังไม่ได้ดู
อืม แต่เราอาจจะดูแล้วแต่ลืมไปแล้วก็
<laughs> อีพีที่แปดสิบสี่
มาดูอีกรอบ
นะคะ
ใช่ค่ะ
เราจะไปดูกันเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ
ว่าจะเป็นยังไงบ้างโมเมนต์ความหวาน
ขอพบกับน้องฟรีนและน้องเบกกี้
อืม เพราะว่าเรายังไม่ได้ react นะคลิปนี้
อืม
เขาเรียกว่าอะไรนะ girl
Girl Love คือในเรื่องอะ
หืม
เราเป็นคู่รักกันถูก
Girl Love
ใช่ค่ะ
ไหมค่ะและชีวิตจริงอะค่ะ
<laughs>
<laughs>
เนี่ยมันก็จะมาเออเออ
อืม
แล้วชอบการตัดขยี้
<laughs>
ชอบการตัดขยี้
ดูแลตลอดเลยแบบไม่เคยไม่เคยต้องแบบนั่งพูดว่าเอออย่างนี้อย่างนั้นนะคือพี่เขาจะใส่ใจและแบบใส่ใจในรายละเอียดทุกอย่าง
อืม อืม
take care ในตอนที่แบบเราเรารู้สึกไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยค่ะน้องก็จะเป็นคนที่คอยเติมพลังให้ตลอดแบบ
เนี่ยมันแฟนกัน เป็นแฟนกันจริงๆ
ยิ้มให้ให้ดูอะไร
คุณผู้ชม
เขาแค่ยังไม่เปิดตัว อ่ะ
อืม เหมือนณเดชน์ยาย่าอย่างเงี้ย
<laughs>
หมากปริญเนี่ย
คุณมันดูออกเอาจริง
เออจริงคนทั่วประเทศดูออกมีเขาสองคนที่ดูไม่ออก
เอาอีกแหละ โอ้ยตาย
ขอโทษค่ะความคิดสวายมัน
อินไปหน่อย
เอออินไปนิดนึง
ไป
อืม
กันวันนี้ครับ
ถูกต้องแล้วค่ะ แล้วตอนนี้เราอยู่ที่ยูเนียนมอลล์
อืม อ
นี่เลยืค่ะศูนย์ฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครเขตจตุจักรพาพี่เอกกี้มาฝึกอาชีพ
ม
ไม่ผม
<laughs>
อืม
นี่ต้องตอบคิวรอไม่ใช่หรอ
คุณเขาไม่ไม่คิดตังค์ในการสอนเลยนะ ดอกไม้อะ
แต่การแกะสลักอะไรนี่คือ
ดอกไม้
ยากนะ
ฝีมือเราคือบอกได้
<laughs>
เอาจริงเหรอรู้
สงสัยชาติที่แล้วเราเป็นแบบหน่วยสู้รบ
เนี่ยเมื่อวานถึง
<laughs>
<laughs>
ใช่น่ารักที่สุดอะแต่วันนี้ที่คนที่จะมาเรียนรู้
เขาเรียกว่าอะไรคุณบนลิ้นคุณบนลิ้นที่ไทย เป็น girl
girl love เราเราต้อง
love
girl love
ชอบชอบพิธีกรสองคน
เออ
เฮ้ยเดี๋ยวแก้ไม่ติดนะ
เดี๋ยวนะไหนเดียวฮะ
นี่เพิ่งได้รับรางวัลนะคู่นี้นะจาก Kazz Award สองพันยี่สิบสามนะ
ใช่
อืม
คน
อืม
รางวัลอะไรคะ
ช่วงรับ Kazz Award
แล้วรางวัลอะไรคะ Couple of the Year
อือหือ
นี่แล้วรูปใหม่ก็เพิ่งมานะคะ
เออ
เยีย
ปีนี้ก็ได้อีก
<laughs> ปีนี้ก็ได้อีก
เออ ไม่บอก couple ไง
อ๋อเหรอหูไม่ค่อยดีแล้ว
โอ้คุณแม่
แม่หูไม่ดีว่างั้น
<laughs>
แล้วก็ accent ดีๆเพราะว่าต้องบอกว่าคู่เนี้ยเขาเป็นคู่ที่ดังมากดังสุดๆทีมงานเรานี่ตุ้มถึงมาก
สุดๆอันนี้ทีมงานแบบต้องการด้วยหรือเปล่าแบบว่าเชิญ
บอกเลยว่าวันนี้
เออ
มาอยากได้ให้เอามาออกราย่การ
ใช
ค่ะพบกันเลยไหมคะ
เราเป็นคู่ที่น่ารักดีเลยค่ะ
ค่ะ
ขอพบกับน้องฟรีนและน้องเบกกี้ค่ะ
เราขอเล่นเสียง
สวัสดีค่ะ
อืม ชมพูแบบฉ่ำ
อืม
เออ
เขาเรียกว่าอะไรนะ
<laughs>
girl
Girl Love ค่ะทำไมถึงต้อง
เรา
Girl Love แล้วมันคือนี้ต้องมารักนี้ได้ยังไง
<laughs> เราบอก
ก็คือเป็นความรักของผู้หญิงกับผู้หญิงแหละใช่ค่ะก็คล้ายๆกันเลย
ใช่
ความรักของคนสองคนก็เลยเป็น girl love
ค่ะ Girl Love
โอ้
เหมือนเราอะถ้าเราสองคนรักกันก็อย่างที่บอกเรา
เราได้เราดูอยู่มาแต่
เอาผู้หญิงสองคน
โอ้ค่ะ
อ่ะแนะนำตัวหน่อย
ค่ะ สวัสดีค่ะฟรีนนะคะ สวัสดีค่ะเบกกี้นะคะ
ในเอ่อ part การแสดง เราสองคนอะคือแบบ
แล้วก็มี moment
เออมันต้องมี moment
เยอะ
สวีทกันเออโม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 
โมเมนต์เยอะมาก
moment ไหนที่แบบว่าคนชอบ
อาจจะเป็น moment ที่เรา
อ่าอยู่ด้วยกัน
อยู่ด้วยกันดูแลกันแบบเป็น
อืม
ว่าคนจะชอบแบบ feel แบบนั้น
ดูแลกันยังไงบ้าง
เช่นแบบ
วันไหน
เปิดน้ำ
เออใช่เอาเปิดขวดน้ำให้บางทีเราเปิดไม่ได้อะไรเงี้ยบางบางวันก็หนูไม่สบายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะคอยเช็คกันตลอดว่าแบบวันนี้เป็นไงโอเคไหมอะไร
ค่ะ คือในเรื่องอะเราเป็นคู่รักกัน
ใช่ค่ะ
และชีวิตจริงอะค่ะ
อึกอักนิดหน่อย
เป็นพี่น้องกัน
เป็นพี่น้อง
อืม
พี่น้อง
กันค่ะ
ในซีรีส์ดีกว่า
คุณสามกับ
กับมอนใช่
ก็จะเป็น feel ประมาณนี้ค่ะ
จะเป็นบอสแล้วก็จะเป็น
อันนี้ไง
ข้างรักค่ะ
อืม
แก็บด้วย
แต่พอหลังๆ
แก็บ พูดพูดถึงแก๊ปด้วย
ใช่ก็จะเป็น feel แบบหนูหนูตอนแรกหนูจะไม่ค่อยแบบ
อืม
ไม่ไม่พูดตรงๆอะไรอย่างเงี้ย
รูปเมื่อกี้คือแบบ
อืม
อืมคุณดูเหมือนกันใช่ไหม
ใช่
โอ้โหสุดๆใช่
แต่แฟนคลับคือทั้งไทยทั้งต่างประเทศเอา moment แบบแฟนคลับที่คลั่งเรามากๆมียังไงบ้างนะคะ
อืมอืม
จริงๆหนูว่าเขาน่าจะแบบเป็นเป็นการมอบความรักแหละเนาะแบบอย่างอย่างเช่นแบบเจอกันทุกทุกคนก็จะแบบอ้าวพี่พีชเบกกี้อะไรอย่างเงี้ยเบกกี้ก็อ้าว
ทุกอย่างที่เขาทำให้เช่นแบบส่งข้อความมาในโซเชียลมีเดียหรือการ
รักสุดๆไปเลยนะคะ
อืม
บินมาหาก็คือ
ใช่
แบบสุดมากๆค่ะ
พูดถึงแฟนคลับต่างประเทศก่อน
ค่ะ คือบางบางทีเราก็แบบไม่ไม่อยากจะเชื่อว่าเขาจะแบบบินมาวันนี้เลยจากจากที่แบบอย่างวันก่อนเจอกันที่จีนวันนี้เจอกันที่ไทย
มาเลย
อืม
มาเลยค่ะ
ใช่
อยากมีชีวิตอย่างนี้บ้างจัง
ฉันอยากรวย
ใช่
พูดไว้ตรงนี้
เพื่อไปติ่งฉันบอกแค่นี้เลยตอนเนี้ยเป้าหมายชีวิตฉัน
แล้วภาษาเราแบบไม่ได้แบบพูดภาษาเดียวกัน
อยากรวยอยากเป็นคนรวยที่ไปติ่งได้
ไปติ่งอืม
เหมือนกันแล้วก็พยายามไปแปลกันค่ะ
อืมแล้วตอนนี้คนที่เป็นบอยแบนด์นะคะมีแฟนคลับมีแบบ
ขยี้
โอ้ย
โอ้ย
แล้วน้องจะรู้จักไหม
อืม
วง ยู เอช ที
สมัยแบบโด่งดังเลยนะ
เออ
อุ๊ย
วิวิ
ที่นั่นสั่นคือมันต้องสั่นอ่ะ
น่าจะเป็นสิ่งที่พูดบ่อยอยู่แล้วอ่ะคือประทับใจในทุกๆเรื่องแบบ คือขอบคุณที่ดูแลตลอดเลยแบบไม่เคยไม่เคยต้องแบบนั่งพูดว่าเอออย่างนี้อย่างนั้นนะคือพี่เขาจะใส่ใจและแบบใส่ใจในรายละเอียดทุกอย่างเช่นน้องเบคไม่กินเผ็ดนะน้องเบคอยากกินแบบนี้นะหวานประมาณเท่านี้ไม่หวานอะไรอย่างเงี้ยคือเขาจะมีความใส่ใจที่
แล้วเรายิ้ม
เรายิงทำไมวะ
หนูเหรอน่าจะเป็นการแบบ
คุณเขาเป็นแฟนกัน
จริงๆเด้อ
คนจะมาใส่ใจอะไรกันขนาดนี้
จริงๆเด้อทุกคน ทุกคนรู้สึกเหมือนเราปะล่ะ
ให้ให้ดูอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยโอเค มาเจอกันแบบทุกทุกวันอ่ะเราต้องคอยเติมกำลังใจให้กันทุกวัน
ใช่
เพราะว่า
อืม
ทำงานก็
ก็อยู่ใกล้ชิดกันทำงานด้วยกันบ่อย
all day ใช่
ใช่ก็
support กันให้กำลังใจ
ใช่
ๆถวายเบอร์
กัน
support กันตลอด
อืม
แล้วจะมีผลงานอะไรที่จะมีด้วยกันอีกไหมคะ
ก็มีมี
เยอะมาก
ค่ะมี
เยอะเลยค่ะ ก็ตอนตอนนี้ก็จะเป็นในส่วนของ World Tour ก่อนค่ะ
ปวดหัว
ก็จะจัด
ค่ะ
fan meet แบบให้ให้ได้หลาย ๆ ประเทศ
ค่ะ
ที่ไปได้เท่าที่ไป
อืม
ใช่
ได้
ตอนนี้ตอนนี้มีแผนแล้วว่าจะไปที่ไหน
ใช่ เอ่ออย่างเดือนหน้าก็มี plan ไปเอ่อฟิลิปปินส์
ใช่ อยาก
แล้วก็มาเก๊า
พูดได้แล้วใช่ไหม
ประมาณนี้ประมาณนี้ก่อนค่ะใช่
ใช่
ประมาณนี้
ประมาณนี้ค่ะ
ยังไงติดตามในแฟนเพจนี้ถามว่าจะที่ไหนเนาะ
ใช่ ได้
ค่ะอืมแต่ว่าวันนี้
แต่ว่าน้องฟรีนน้องฟรีนชอบเรื่องดอกไม้มาก
ใช่หนูดีใจมากแบบพอ
อืม
อืม
พอได้เห็นว่าแบบอ๋อจะได้มา
เนี่ยเขาเป็นคนหวานนะ
ใช่ใช่เขาเป็นคนหวานนะ
จัดดอกไม้ก็รู้สึก yes
ปกติเป็นคนชอบจัดไม้อยู่แล้วเหรอคะหรือว่ายังไง
ชอบชอบจัดเองแบบตามแบบถ้าคือที่บ้านจะมีแจกันเยอะมากค่ะ แล้วแบบอย่างพี่พี่แฟนคลับก็จะคอยส่งแบบดอกไม้มาให้ตามตามงานที่เราเจอกันใช่ไหมคะหนูก็จะแกะออกจากช่อ
ค่ะ อืม
แล้วก็ใส่แจกันอีกทีหนึ่ง
อืม อ๋อเป็นคนละเอียดอ่อนนะเนี่ย
ใช่
วันนี้เราก็จะได้
ชอบ
ไฟฟ้า
มือของทั้งคู่นะในการจัดดอกไม้นะเออเป็นไหมพอเป็นไหม
<laughs>
หนูจะเป็นสายลุยมากกว่า
อ่า
อ่า
อ่ะเบคฟีน
วันนี้เราเป็นสาวหวาน
หนึ่ง
วันนี้เดี๋ยววันนี้เป็นสาวหวานใช
หนึ่งแมตช์ชนะหนึ่งแมตช์
คือที่นี่ต้องบอกคุณผู้ชมว่าสอนให้เรียนกันฟรีๆเลยนะครับแล้วก็สามารถทำเป็นอาชีพได้ด้วยนะฮะ
่
ศูนย์ฝึกอาชีพกรุงเทพ
แต่ละคนจะจัดแบบไหนอย่างไรเดี๋ยวเราไปเรียนกันดี
อืม
ใช่
กว่า
ได้ค่ะ
ใช่แล้วเดี๋ยววันนี้มีผอศูนย์มาคุยกับเราด้วย
อ
เนี่
ค่ะ
ืม
ย
อืม
ใช่ค่ะต้องรีบรอติดตามนิดนึง
สวยนะ
อุ้ยสวยอ่ะ
เอ้ยเขาว่าสวยจังคุณดูรูปแมว
อืม
น่าสนใจนะเนี่ย
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับผอพรเลิศผู้อำนวยการเขตจตุจักรค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนครับยินดีที่มาเยี่ยมเรา
สวัสดีครับผอ เอ้ย
ขอบคุณค่
อืม
อืม
ะ
นะฮะถามถามนิดนึงว่าศูนย์ฝึกอาชีพของกรุงเทพเนี่ยมีมานานหรือยัง
โอ้มีมานานแล้วครับ แต่ว่าอาจจะไม่ได้รู้จักแพร่หลายนะครับ แต่ยังไงก็ตามเนี่ยตอนนี้เนี่ย
ไม่มีทาเล็บด้วยเหรอ
ก็มีคนมาเรียนอยู่ตลอดเวลา
อืม
แน่นเลยใช่ไหมคะ
แน่นเลยครับแน่นเลย
ค่ะ
ทั่วกรุงเทพเนี่ยของเขตนะมีสิบเอ็ดเขต
โอ้โห
นะครับ แล้วของ
เราอยากพาแม่
อืม
รัฐ
เราไปทำอะไรอย่างงี้มั้งอะ
อีกสิบห้าก็รวมแล้วยี่สิบหก
เออ
ว่าไหม
โอ้โห
จังหวัดเรามีไหมเนี่ย
เยอะเลยนะ
มีนะศูนย์ฝึกอาชีพ
หรอ
ค่ะ
ถามว่าเยอะไหมเยอะ
ใช่ มี
นี่เราอยากไปฝึกอันเนี้ย
แต่ คน
มีเปิด
วาด
เรียน
แบบว่า
รูปอ่ะ
เยอะมากกว่า
ทำขนมอะไรอย่างงี้ด้วยนะ
แล้วเวลาคนอยาก
แต่แต่ส่วนใหญ่
อืม
เรียนต้องทำยังไง
เขาจะเปิดช่วงช่วงเราทำงาน
คนอยากเรียนเนี่ยจะดูจากใน
อืม
อืม
เว็บไซต์หรือในเว็บไซต์ของสำนักงานเขตจตุจักรก็จะมีการเปิดแล้วก็มีการให้ลงทะเบียน
เราก็ไปไม่ได้
เราเราสอนอะไรบ้างคะมีอะไรเรียนบ้าง
อย่างที่นี่เนี่ยจะมีอยู่เจ็ดสามเจ็ดวิชาชีพนะ
ครับ
อย่างที่เราเห็นเนี่ยก็คือนะครับ การแปรรูปผลไม้
ค่ะ
อืม
การ
อืม
ปั้นดินนะครับ
อ่า
อันนี้ดูยากอ่ะปั้นดินอะ
แล้วก็การแกะสลักการเพ้นเล็บ
อืม อืมอันนี้โคตรยากเลย
นะครับการจัดดอกไม้
อืม
แล้วก็การวาดภาพจัดดอกไม้นี่
แต่ดอกไม้มีด้วย ครับ
เนี่ยเราอยากเรียนอันนี้
เห็นข้างนอกนะครับ
เนาะ
แล้วก็การแต่งหน้า
อันเนี้ยอันนี้ก็
วิอันนี้เราก็น่าเรียนนะ
อันเนี้ยอันเนี้ยแหละไปอยากเรียนแหละ
มีสอนทุกวัน
แล้วอย่างนี้
ไปเรียนแต่งหน้ากันไหมล่ะคุณเราอะ
ฟรี
<laughs>
คือ
ฟรีหมดเลยเหรอ
ฟรีหมดเลยทุกอย่างยกเว้นอุปกรณ์แต่ค่าเรียนฟรีหมด
ไม่มีตังค์ทำหน้าก็ไปเรียนแต่งหน้าเอา เนี่ยทีนี้
อย่างอย่างหนูเคยเคยแบบหาเวิร์กช็อปจัดดอกไม้ก็ราคาค่อนข้างสูงเหมือนกัน
อือหือ
อย่างที่เป็นไงบ้างคะแบบยากไหมหนูอยากเรียนมากเลย
ถามว่ายากไหมทุกอย่างนะมันก็มีความสลับซับซ้อนแต่ครูเนี่ย เขามี skill ในการสอน สอนจากเราที่ไม่เป็นเลย เดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปดูคนที่ไม่เคยเป็นเลยนะครับ
ค่ะ
จนวาดรูปได้
อืม
เฮ้ยดีสำหรับหนูเลย
<laughs>
ชอบวาดไหม
หรือคน
วาดไม่เป็น
เอาวาดไม่เป็น
หรือคนที่ไม่เคยปั้นอะไรมาก่อน
ค่ะ
เดี๋ยวจะให้ดูว่าไม่เคยทำเลยนะครับ
ค่ะ
ปั้นออกมาได้แบบนี้
ค่ะแล้วผอค่ะมีเคสไหนที่แบบ
อืม
เขาประสบความสำเร็จจนจนน่าประทับใจที่ต้องเอามาเล่าต่อไหมคะ
คืออาจจะไม่ได้เกิดจากที่นี่นะแต่มันจะเป็นศูนย์อีกศูนย์หนึ่งของเรา
ค่ะ
อืม
อันนี้เราอยู่ที่ยูเนียนมอลล์แล้วก็มีที่โลตัสนะครับ อันนั้นเป็นสอนนวดแผนโบราณ
ค่ะ
อืม
ไปต่างประเทศก็นำเงิน
อ๋อไปนวดอยู่ต่างประเทศฟินิปะ
หรือว่าอย่าง สอนแกะสลักนี่ก็ตาม
งานเดียเรา
ก็ไปต่างประเทศได้เหมือนกัน นะครับเอ็นเล็บก็เช่นเดียวกัน
อืม
นี่ไงอย่างที่
แต่สอบถามแล้วเรียบร้อย
ที่เราเคยไป กะหรี่ปั๊บ
คุณปุ๊ก
คุณปุ๊ก
อ๋อใช่
ใช่ไหมก็เรียนที่นี่
อุ้ยอันนั้นน่ะเขาเขาแบบทำเป็นวันละเป็นพันพันชิ้นเลยอะ
อืม
ใช่
กะหรี่ปั๊บอะ
เดือนเป็นแสนๆเลย
ขายแบบโอ้โห
เนาะ
ใช่ที่เขาบอกเขาเรียน
เดี๋ยวไงเดี๋ยวเราไปเดินดูก่อนมาดูรอบๆนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวเราต้องมีภารกิจภารกิจที่ต้องทำกันด้วย
ค่ะ ถูกต้องค่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าภารกิจเป็นอะไร
ไปค่ะ ป้าเดี๋ยวให้ผอพาเดินกัน
ครับ เดี๋ยวเชิญเลยครับ
ไปค่ะ
อืมสวย
อะไรอย่างงี้อะไรอย่างงี้
<coughs>
แกะสลักนี่พักก่อนเลยเราอะ
พี่สองคนนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่พี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไม่เคยทำมาก่อนเลยนะครับ ทำได้แบบนี้เพิ่งมาเรียนได้ในสลักโอ๊ยตายแล้วผมทำเขาพังแล้ว
นี่เขาทำสวยจริงๆอ่ะ
อืม
อันนี้จัดดอกไม้
ไม่ไม่ฮะ อันนี้ปั้นดินครับ
ฮะ ดอกไม้ดินเหรอคะนี่นี่ดอกไม้
จริงเหรอคะ
นี่ฮะ
ตายแล้ว
ไม่เคย
ยะ
อืม
ทำมา
ดูยากนะเขาปั้นสวยมากเลย
ปั้นสวยมากเลยเนาะ
เลยใช่
ไปทำจากดิน
อุ้ยน่ามาเรียนเนี้ยแล้วไปได้ขายใน ติ๊กต็อก
ขายทุกอย่างเลยแล้ว
แล้วก็อันนี้เป็นตัวอย่างที่ ศิษย์เก่าที่ทำไว้
โอ้
อันนี้ดินครับ
โห
ดินนะ
ดินนะครับ
ดินไทยเหรอ
ทำไมเขาทำสวยจังอะ
ปั้นมานะครับ
อันนี้สวยอันนี้เหมือนจริงตอนแรกคิดว่าเป็นดอกไม้จริงเก่งมากเลย
ดังนั้น
ใช
คุณพี่
่
อ่าตบมือให้ตัว
อื ม
พี่มีรอบ
เองหน่อย
เราอยู่กับซุปตาพารวยนะคะซึ่งเราจะทำภารกิจการจัดดอกไม้
ซึ่งภารกิจของเราเนี่ยจะให้น้องฟรีเนี่ยฮะแล้วก็น้องเบกกี้เนี่ยจัดดอกไม้ให้กันและกันอุ้ยตายแล้ว
อืม นั่นอย่างเงี้ยแหละ
เยี่ยมเลยพี่
ดี
ดีมากภารกิจดีมาก
โดยที่มีพิธีกรนะฮะรุ่นใหญ่
เป็นผู้ช่วยหรือว่าเป็นผู้ถ่วงหรือ
ภารกิจดี
เป็นผู้ช่วย
เปล่าก็ไม่รู้เขาผู้ช่วย
เอ อ
โดยที่จะมีพี่อะไรคะ
พี่ป๊อกกี้
อาจารย์ป๊อก
ชอบคุณพี่
อืม
สวัสดี
มาก
อืม
ครับอาจารย์ป๊อกกี้เดี๋ยวอาจารย์จะแบบมีการแนะนำนิดนึงอาจารย์ใช้เวลากี่วินาทีในการจัด
จะมาแนะนำ ใช่วิธีการจัดดอกไม้
อืม
น่าจะประมาณสักห้านาที
โหแป๊บเดียวเองอะ
อาจารย์ขอสักสามนาทีรายการนี้แค่ครึ่ง
เออว่าอยู่นะ
เออ
ชั่วโมงแล้วก็ตัดตัดเวลาเหลือแค่สิบนาทีเอง
เราจัดน่าจะเป็นชั่วโมง
ได้ อาจารย์จัดแบบรวดเร็วเลยนะ
ได้
โอเค อันนี้เขาเรียกว่าทรงอะไรอ่ะ
วันนี้เราจะเรียงจัดดอกไม้ในตะกร้านะคะตะกร้าเราก็จะเตรียมโอเอซิสใส่ข้างในไว้ข้าง
ค่ะ
อืม
ในซึ่งแช่น้ำไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็จะนำดอกไม้ปักลงไป เวลาเราจะจัดดอกไม้เนี่ยค่ะ เราจะดูว่าดอกไม้ไหนที่เราต้องการให้มันโดดเด่น เราก็จะใส่ด้านหน้า แล้วก็เอ็นตัวให้มันเด่นขึ้นสูงขึ้นนะคะดอกไม้ที่เราต้องการให้โดดเด่นเราก็เลือกมา ดอกไม้ยื่นมาตรงนี้ เราก็ต้องเผื่อปักไว้โดยที่ประมาณ
Forget me not ไม่ใช่ ไฮเดรนเยีย
หน่อยหนึ่ง
อืมอืม
ค่ะ
อาจารย์ใส่ในเมื่อกี้หมดไปแล้วแล้วนี่ไง
สองหัวเลย
แล้วที่เหลือเนี่ยพอไหม
อ๋อไม่อีก เราใส่ไฮเดรนเยียชอบชอบตำแหน่งไหนก็สามารถวางได้เลยนะคะ
อาจารย์แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะ
อ๋อ
เว้ยก็คือสวยแล้วอ่ะอาจารย์เหลือสองนาทีค่ะ
โอ้ยสงสารอาจารย์
เฮ้ย อาจารย์รีบแล้วนะ
กุหลาบถ้าเราต้องการให้บานเราก็ นิดนึง
โอ้ ย
สวยงาม
นี่มันทริคอ่ะ
เฮ้ยทริคอันนี้เราไม่รู้เลยนะเนี่ยเออ
เออเพิ่งรู้แล้วเนี่ยเออ
อาจารย์จะเสร็จยัง
ได้หรอค่ะ
โอ้ยเหมือนเขารีบอ่ะ
น้องพร้อมที่จะตัดกิ่งหมาไปอยู่เลย
อยากทำแล้วอยากทำแล้ว
เว้ย
เราเน้นด้านหน้านะคะ
สวยอ่ะ
สวยแล้วอ่ะ
เรามีด้านเดียวแล้วก็ใส่ปลายเสร็จแล้วนะคะแล้วก็
เออทำไมเขาทำสวยจัง
เนาะ
ลงกุหลาบสีชมพูที่นิดนึง
เพราะเขาคืออาจารย์
อืม
เป็นชมพูฟ้ากระดาษ
โอ้สวยมาก
สวยงาม เวลาปักเราจะดูหน้าดอกไม้ให้หันหน้ามาหาเราด้วยนะคะ
อ๋อ
ค่ะ
คนดู หันหน้าหาคนดูเหรอ
ทิวลิปก็เป็นตัวเด่นของเรา ชอบความยาวอ่ะ ถ้าเราชอบยาวๆก็พุ่งนี้เลยค่ะ
ต้องปั่นเหรอคะ
เอาไหมเดี๋ยวบานบานง่ายทิวลิปบานง่ายอันนี้คือการจัดเป็นกลุ่มเป็น grouping ก็คือเป็นกลุ่มหนึ่งกลุ่มหนึ่งกลุ่มหนึ่งจะได้สวยงาม
อื
อื
และเป็นระเบียบ
ม
คราวนี้เราก็จะเริ่มมาเติมอันนี้
มได้ความรู้นะเนี่ย
เออ
คือดอกหลักๆเราก็เริ่มมาเติมสีสันให้สดใสขึ้น
แฟน
ใช่ก็แสงจากข้างล่างนิดนึง
อันนี้คืออะไรอยากรู้
หน่อยนึง
น่ารักเนาะ
ใช่
แล้วถ้าเราอยากให้ดูมีดอกไม้มากขึ้น
คือสีที่เขาเรียกมาดอกไม้มันสวยนะ
อืม
ดูสดชื่นอ่ะ
ก็เติมไม้เล็กน้อยนะคะจะได้ดูมีความหลากหลาย
ส่วนของเราเรามีเวลากี่นาทีเนาะ
ห้านาทีไม่เกิน
ห้านาที
อืม
โดยกฎกติกาก็คือเราจะให้ทั้งคู่เนี่ย จัดดอกไม้ให้กันและกัน
เราไปที่สุดดีกว่า ได้เราผู้ช่วย
เราจะเป็นผู้ช่วย
ให้น้องทั้งสองมาไปที่สุดก่อนว่าใครชนะใครแพ้ แล้วเดี๋ยวเราจะปล่อยที่สุด
ว่าใครอยู่ฝั่งไหนเนาะ
จับคู่นะเออหนึ่งสองสามค่ะ
อืม
ชนะแพ้ทำไมต้องทำอย่างนี้ด้วยเราก็เลยอ่ะ
ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิ่งฉุบ
อ่ะ เราเราจะไง ชุบสุดหรอ
โอ้ย
แม่
เอาเลยค่ะ
เดี๋ยวแต่ว่าชึบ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 
เกินด้วยนะ
ชึบชึบชึบ
เดี๋ยวนะไอ้หนู
อายอ่ะ ชึบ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 
เราจะเป็นผู้ช่วยเราจะเป็น
ไม่ใช่ชุบชูชุบด้วยนะ
อืม
ตัวถ่วง
ชุบชุบชูชุบ
มา
เราก็ไม่รู้
มาขอบคุณอาจารย์ขอบคุณ
เรียบร้อย
สวย
อาจารย์ทำสวยมาก
อืม
สวยมาก
แป๊บเดียวเองอะเขาทำสวยแล้วอะ
อันเนี้ยเราจะให้จัดเป็นแบบสไตล์ตัวเองเนาะลอง
ใช่
create ว่าแบบชอบดอกไหน
อืม
อยากจัดยังไง
ห้านาทีเองอะ
อ่า เร็วอยู่นะ
เออ
ของเราต้องชั่วโมงอ่ะ
โอ๊ย ทำไมแย่งกันมาจับมือด้วยอ่ะ
<laughs>
อะไรคะต้องทำอะไรล่ะทีเนี้ย
ชอบ
เราต้องปัดเราต้องปัด
ที่ตัดให้มาก็ให้น้อง
เวลาเราเห็นเราเมนเราต้องอย่างนี้อืม
<laughs>
ทุกคนต้องได้จะได้เสพ moment พร้อมกัน เฮ้ยเขาจับมือกันเนี่ยอืมเราต้องทำอย่างนี้เล่นใหญ่
อุ้ยอันนี้เราเอาออกเดี๋ยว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 
เธอให้เยียขาดช่อหนึ่งเขาขโมยช่อหนึ่ง
โอ้ย
อย่าท้าเองนะคะ
เออได้ได้ได้
ได้ไหม จะทำการปั่นนะคะ
ทันเหรอ
ปั่นนี่มาแล้ว
ท่านหนูน่ากลัวมากอ่ะ
โอ้
ฟรีนเป็นกำลังใจให้เบกกี้หน่อย
โอ้ค่ะ
<laughs>
เบกกี้เป็นกำลังใจให้ฟรีนด้วยจ้า
พี่ควีนเก่งอยู่แล้ว
โอ้ย
ไปเอาไปบาน
เออ
ว้ายเราไว้ข้างหน้าเลยไหมคะ
อือหือ
อะไรอย่างงี้อะไรอย่างงี้เออ
คุณมันตลก
น่ารักนะ
เออ
อะไรอะคะ
ไม่มีวี่แวว
<laughs>
เราเอาใจใส่ลงไปลูก
เราตั้งใจทำเราตั้งใจทำทำไมมันไม่เหมือนเมื่อกี้
โอ้ย
โอ้ย
อะไรแบบไม่เท่ากันค่ะ
แตกต่างกับ
โอ้ย
แตกต่างกับเขามากเลย
ได้แล้วได้แล้วโอ้ระวังน้ำระวังน้ำ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เจ็บไหม
โอ้ย
วิ
โอ้ยเด็กนี่โดนหน่อย
เหมือน
โอ้ย
อะไรนะ
ชอบอะ เห็นปะเห็นความแตกต่างปะ ทุกคนเห็นความแตกต่างนะ
อะไรอ่ะเห็นนะ เห็นนะ หนึ่งนาทีสุดท้าย เร็วค่ะ เดี๋ยวหน้าเดียวเหรอแล้วเราจะมีเอาอะไรติดตรงนี้ดีอ่ะเดี๋ยวมันจะไม่งาม
เออ ดีขึ้นไหมดีขึ้นไหม
อาจารย์แบบอะไรกันนี่
อาจารย์ อาจารย์บอกเอาเลยทำอะไรทำ
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
โอ้
โอ้ย คุณ พี่ฟีนทำสวยนะ
เออเออ
อ่าของน้องฟรีนนะคะ
ไอ้ยสวยนะ
เออ
ไอยพี่ฟินทำสวยจริง
เออจริง
เบกกี้จ้า
ของเบกกี้ก็จะพุ่งๆนิดนึง
เจไมกี้
ตั้งใจค่ะ
ไมกี้
อร่อยตั้งใจ
เดี๋ยวให้อาจารย์ลองวิจารณ์แต่ละหนึ่งแต่ละ
เราต้องไปฝึกนะตาเรามั่นใจ
ขำอ่ะ
ภาพว่าเป็นยังไงบ้างอ่ะเริ่มจากของน้องฟรีนก่อนค่ะ
อันนี้นะคะ สวยงามเพราะว่าดอกไม้ตรงนี้ค่ะด้านหน้าครบสมบูรณ์แล้วก็
อืม
โชว์ความโดดเด่นของกุหลาบ
อืม อ่าฝากเขาคอมเมนต์
เอเลีย ทิวลิปลำดับมาดีค่ะ
เย
แล้วก็ใบไม้ไม่ได้บังสวยมาก
้ เย
อื้ ม
แล้วไม่งานหนึ่งวะ
คุณครูหนักใจละ
แต่ข้อหนึ่งนะคะก็
ค่ะ
มีก็
จริงๆดูเป็น ยังขาดอีกหลายช่วง
เรือน้อยอะ
ก็คือตรงข้างหน้าเนี่ยนะคะก็ยังขาดตรงตรงข้างๆเนี่ย
ดอกไม้เอ้ยใบไม้บ้างเหรอ
ยังยังอยู่โคตร
ไม่โดนขโมย
ก็ถือว่าใช้ได้นะคะเพราะว่ามีความเป็นตัวของตัวเอง
ค่ะสวยสวย
อืมเอ้ยเขาชมกันนะสวย
ให้เก้าคะแนนเลย
โอ้ยเกือบเต็มเลยนะ
โห <laughs>
โอ
เฮ้ยอยู่เป็นนะนะอาจารย์ก็อยู่เป็นนะ
้ยยังให้เยอะนะ อาจารย์อยู่เป็นนะ
สวยสวยค่ะเก่งมากเก่งมากเลย
อุ๊ย
เพราะ
โมเมนต์
<laughs>
โมเมนต์ทุกคนโมเมนต์
เออ
ต้องตะโกน
อยากมาอยู่ข้างหน้ามันอาจจะแบบ
ช่วยปรับหน่อยช่วยปรับหน่อย
นี่ไงเขาช่วยเขาช่วยทำให้ใหม่แล้ว
เออ โมเมนต์ตะโกนออกมา
อยู่ข้างหน้ามันจะ
มันหวานบอกแล้วว่าคลิปนี้มันหวาน
ช่วยกันปรับแต่งให้มันสวยจบ
เขาอยู่กับดอกไม้เขาน่ารักกันเนาะ
เออ
ทีนี้ ทีนี้เราก็จะต้องมอบให้กันและกันไหมคะ
โอเคเลย
อ่ะอ่ะพี่ปินให้ก่อน
ได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เออ
<laughs>
น่ารักสุดๆขอบคุณค่ะ
<laughs>
ด้วยความรักเต็มเต็ม
<laughs>
ขอบคุณนะคะ
นี่ค่ะ
เกลียดมากเลยอ่ะ เกลียดเนาะ
ชอบพิธีกรมาก ปั่นมาก
เออปั่นมากเลยอ่ะ
สรุปว่า
ใครชนะ
คนที่มีแววภารกิจที่จัดออกมาได้เร็วที่สุดคือ
นี่ค่ะ
น้องฟรี
อืมเก่งมากจริงๆสวยเนาะ
<laughs> เออเออเออ
สวยเหมือนครูทำเลย
ขอบคุณค่ะ
มากเลย
เออ
ค่ะ
อ่าน้อง
ทั้งสองคน
ฟรีนมีอะไรจะฝากคุณผู้ชมหน่อยไหมคะผลงาน
อ๋อก็ฝาก World Tour ของพวกเรานะคะแล้วก็จะมีเอ่อหนัง
ใช่ ค่ะ หนังค่ะ The Passenger ค่ะ
ที่ ใช่ ที่จะแบบว่าเริ่มเวิร์กช็อปเร็วๆนี้ค่ะ
ค่ะ
อืม
อืม
ใช่ก็จะมีเอ่อ World Tour แล้วก็มีเอ่อมี Passenger และนี้จะมีของหนูก็จะมีหนังชื่อว่า Long Live Love ค่ะ
อื
อ๋อช่วง Long Live Love
ม อื
ได้ขอบคุณน้องทั้งสองคนด้วยนะ
ม
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
จบแล้วเหรอ
อ่ะติดตามรายการเราได้ทุกวันอาทิตย์เวลาบ่ายโมงครึ่งทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองนะครับ
สามารถติดตามรายการย้อนหลังได้นะคะทางเพจซุปตาพารวยนะคะแล้วก็ทาง YouTube ช่องนักสืบ Channel ค่ะ
นี่ไงเรามาติดตามแล้ว
วันนี้หมดเวลาแล้วนะครับพวกเราทั้งหมดลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
อืม
สวัสดีค่ะ
แล้
จบแล้วจ้า
ว
ทันไหมคะ
ตอนนี้ไม่มีออนไลน์
ทันทันทันบอยแบนด์ไหมคะ ยู เอส ที ค่ะ บอยแบนด์
เธอ แล้วน้องดูไม่เชื่อเว้ย
จริงน้องตาลอยน้องตาลอยมาก
น้องไม่เชื่อ
ตาลอยมั่นใจเลย
ได้เลย เก้าศูนย์สองห้าที่โลกอายใคร
ยังไม่เกิดเลย
ขอฟังเพลงได้ไหม
นั่นสามสิบเจ็ดปีแล้วลูก
จริงเหรอ
อ่ะเร็ว
โอเคไป
คุณ
ความประทับใจที่กันและกัน
เออ <laughs> ไม่ทันจริงๆบอกเลย
โอ้ยู เอช ที อ่ะ
เย
แล้วเราก็ทันทุกยุคเลยด้วยสิ
้ สุดยอดสุดยอด
อุ้ยตลกอะคลิปเนี่ย
คลิปนี้น่ารักเนาะ
น่ารักน่ารักมาก
อืมเป็นช่วงที่แบบว่าอืมความรักเบ่งบาน
อืม ก็ดูออกแหละว่าเขาเป็นแฟนกัน
ก็ดูออก จริง
เอาอีกแล้วเราอะ
เอาแก สาววายเนาะ
เราก็ชงเขาตลอดเลย
มันเรื่องจริงอ่ะทุกคนดูดิ
เออมันดูจริงมากเลยอะดูดิ
ขนาดเขาให้ดอกไม้กันเขายังแบบ
ใช
ชมกัน่ว่าสวยทำดีเอ้ยเจ็บไหมอะไรเงี้ย
เออ เออ
หนามทิ่มอะไรเงี้ย
เออ เนี่ยแล้วเราก็ฟินนะ
เออ
เออ
อืม ก็เดี๋ยวเราชมนะคะ คลิปแบบว่าซีรีส์ใหม่ๆที่จะ on air
อืมรอคอยค่ะ
ทาง Four Element Cranium
เขาจะถ่ายเดือนหน้าแล้วใช่ไหมหรือเดือนนี้
ใช่ ไม่แน่ใจแล้วเราติดตามนะคะทาง X เนาะเพราะว่าพี่ๆเขาอัปเดตกันอยู่
ใช่ อืมอืมใช่
ระหว่างนี้ก็ใครไม่ดูไปดูปิ่นภักดิ์ย้อนหลังได้ค่ะ
อืม
ก็อินเดอร์นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดติดตามช่องอินเดอร์ของพวกเราด้วยนะคะ ก็ไว้เจอกันคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย